สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทั่วหน้ากันครับ กับบรรยากาศหน้างานวันนี้ บ้านบางสามอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับ ได้รับความไว้วางใจจากเฮียเจ๋ง จากพี่นงครับ ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราเสมอมาครับ ท่อแรงดัน8ออก6รุ่นท็อปหมุนซ้ายครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ ท่อแรงดัน8ออก6รุ่นท็อปหมุนซ้ายครับ ยาว 6 เมตร หน้างานวันนี้บ่อดินเฮียเจ๋งครับ บางสามสองพี่น้อง สุพรรณบุรีครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง ได้รับความไว้วางใจจากเฮียเจ๋ง บ้านบางสามสองพี่น้องสุพรรณบุรี ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราเสมอมาครับ เยี่ยมครับ
ตัวที่สองแล้วเยี่ยมจริง
ขอบคุณครับ